ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมนะครับมิสเตอร์เฮานะครับวีรพงศ์นะครับอัสดรธีรยุทธ์นะฮะป่าวุฒิรพงศ์นะครับทางมิติข่าว 90.5 Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนนะครับต้องกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับรายการที่โด่งดังที่สุดรายการหนึ่งนะครับทางมิติข่าว 90.5 นะครับ Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนนะครับต้องกราบขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับออกอากาศสดตั้งแต่เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะครับที่ช่องเดิมเลยนะครับ 90.5 นะครับ Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนนะครับแล้วก็สามารถติดตามรับฟังรายการเราได้ทั่วโลกเลยนะครับผ่านทาง smartbomb.co.th นะครับที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าแอปพลิเคชันก็ Smart Bomb Radio นะครับก็สามารถติดตามรับฟังรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาได้นะครับหรือว่าจะทาง YouTube ก็ได้นะครับผ่านทางสตรีมมิ่งของทางช่องมิติข่าว 90.5 นะครับหรือว่า Facebook Live ที่ช่องเดิมนะครับมิติข่าว 90.5 เช่นกันนะครับสามารถติดตามรับฟังรายการมิสเตอร์เฮาได้หลากหลายเลยนะครับรวมถึงที่ช่องYouTube ของผมด้วยนะครับก็ search หาคำว่าคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาได้เลยนะครับหรือว่ามาที่ช่องก็ BCC Channel FM 90.5 นะครับหรือว่า Facebook นะครับในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กผมก็มีให้ติดตามมากมายเลยนะครับ Facebook ของผมนะครับเพจ BCC Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจต่างๆของทางรายการใช่ไหมครับแล้วก็ช่อง TikTok นะครับก็ BCC Channel FM 90.5 นะครับก็มีหลากหลายช่องทางให้ติดตามรายการได้นะครับหรือว่าแวะเข้ามาเว็บไซต์ bccommunication.net ก็ได้นะครับหรือว่า www.bccchannel.net bccommunication.net ได้ทั้ง2เว็บเลยนะครับผมก็มีทุกๆช่องทางนะครับที่จะช่วย Impact ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับกราบเรียนเชิญท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามา visit นะครับมาเยี่ยมเยียนเว็บไซต์ผมได้นะครับติดตามช่องทางต่างๆของผมมิสเตอร์เฮานะครับรายการที่ดังที่สุดรายการหนึ่งของทางคลื่นมิติข่าว 90.5 Smart Radio นะครับขอประทานโทษนะครับพูดเล่นนะครับพอดีมีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็นแหล่งข่าวเป็นเพื่อนๆกันเขาบอกเฮาคุยอย่างนี้ก็สนุกดีนะเหมือนกับเราสร้างตัวตนเราใช่ไหมครับอาจจะเวอร์ไปนิดนึงขอประทานอภัยนะครับแต่ก็เหมือนกับ ให้ดูไม่เครียดนะครับเพราะว่าท่านก็บอกว่าสมัยก่อนเห็นผมค่อนข้างเครียดในเรื่องของหลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตหลังจากเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรต่างๆที่เราได้รับผลกระทบใช่ไหมครับก็ทำให้เราจัดรายการแล้วรู้สึกมัน drop ลงไปความสนุกความเฮฮามันหายไปแต่พอช่วงหลังๆนี่ก็เห็นมีสีสันมากขึ้นอย่างเช่นอ่านใน Facebook ก็ตลกดีนะรายการที่ดังที่สุดนะฮะรายการหนึ่งของทาง smartbomb.co.th นะครับหรือว่า Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนใช่ไหมครับหรือว่านู่นนี่นั่นใช่ไหมก็ทำให้เราอยากจะ มิสเตอร์เฮานี่ขี้คุยนะขอประทานโทษนะครับก็เหมือนกับสนุกดีแล้วก็ทำให้รายการดูคลึกครื้นไม่เครียดอะไรเงี้ยนะครับผมก็ต้องกราบขอบคุณทุกๆคำแนะนำนะครับที่ท่านแหล่งข่าวนะครับท่านบอกถ้าไม่รักกันจริงนะฮะอย่างที่เราคุยกันถ้าไม่รักกันจริงท่านก็จะไม่แนะนำก็มีทั้งให้คำแนะนำในสิ่งที่โอเคดีในสิ่งที่ ยังไม่ดีก็ควรจะปรับปรุงให้ดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพี่วิท่านพี่รัตน์นะครับที่ให้โอกาสผมมิสเตอร์เฮานะครับได้มีโอกาสมาร่วมจัดรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาทางคลื่นหน้าปัดวิทยุนะครับ FM 90.5 Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาจากท่านพี่ประหยัดนะครับพี่เช็คนะครับพี่เด่นนะครับช่วยควบคุมรายการให้นะครับและที่สำคัญและขาดไม่ได้เลยนะครับก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังกับท่านผู้ชมรายการทางทุกๆช่องทางของทางผมนะครับทางมิติข่าว 90.5 และทุกๆช่องทางเลยนะครับของทาง คุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆที่เลยนะครับสามารถติดตามรับฟังผมได้นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกนะฮะขอให้มีแค่สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ 5G 6G หรือว่าในอนาคตอาจจะมีมากกว่า 6G ขึ้นไปใช่ไหมครับเราก็แค่ ขอให้มีอินเทอร์เน็ตเราก็สามารถติดตามรับฟังรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาได้แล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่า กำลังใจที่สำคัญที่สุดก็คือท่านผู้ฟังท่านผู้ชมใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ต้องกราบขอบคุณ ที่สำคัญอีก รายการหนึ่งเลยก็คือท่านผู้สนับสนุนรายการใช่ไหมครับก็ต้องกราบขอบคุณทางธนาคารออมสินด้วยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับทางผมนะครับและรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาเสมอมานะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้รับความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายผ่านทางธนาคารออมสินผมก็ต้องเลิกจัดไปนานแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าไม่มีโฆษณาเข้ามาเลยใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาจากทางท่านพี่วิกับท่านพี่รัฐทางสมาร์ทบอมด้วยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับทำให้ผมยังพอมีช่องทางในการได้จัดรายการต่อไปนะครับแล้วก็ออมสินด้วยนะครับต้องขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาอย่างงบวันเกิดของทาง Exim Bank ด้วยนะครับที่ให้ความเมตตากรุณานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตมาเป็นเทปนะครับผมก็กำลังจัดรายการนะครับตอนที่เรา on air อยู่บ่าย 2ถึงบ่าย 3นะฮะเป็นเทปที่ผมขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับตั้งแต่เนี่ยครับประมาณ3ทุ่มกว่านะครับเกือบ4ทุ่มนะครับในช่วงค่ำคืนนะครับซาจับแม้นะครับหรือว่าค่ำคืน ของ ซาจับนะฮะแล้วก็ซาจับแม้นะครับก็คือวันสิ้นเดือนนะฮะ ของปีเก่านะครับก่อนจะเข้าปีใหม่ก็คือชิวอีกใช่ไหมครับก็ถ้าเลิกแรกก็เถ่าไก่ซีที่เราได้คุยกันก็คือตั้งแต่ 23 นาฬิกาถึง 00.59 น.ของเช้าวันที่10 กุมภาพันธ์ 2567 ก็คือ เข้าเทศกาลตรุษจีนแล้วใช่ไหมครับชิวอีกใช่ไหมครับก็คือพรุ่งนี้นะฮะก็คือผมจัดในวันผมกำลังบันทึกเสียงผ่านทางระบบซูมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อเนี่ยในเวลาประมาณเกือบ 4 ทุ่มนะครับของค่ำคืนวันที่ 9 นะครับกุมภาพันธ์ 2567 ก็คือเป็นวันไหว้นะครับแล้วก็ที่เราจะคุยกันที่ผมจะ แบบได้ยินคุณพ่อคุณแม่พูดประจำเลยนะครับซาจับแม้ซาจับแม้แล้วก็เข้าสู่ชิวอีกก็คือ วันตรุษจีนใช่ไหมครับ แล้วเราก็หลังจาก ซาจับแม้แล้วเราปกติแล้วก็คือซาจับแม้ก็คือวันไหว้นอกจากในช่วงเช้าที่เราตื่นขึ้นมาแล้วก็คือวันนี้นะฮะเป็นวันที่ 9 กุมภาพันธ์ก็คือซาจับนะฮะเราก็จะไหว้ท่านเทพเจ้าที่อยู่ที่บ้านเรานะฮะเสร็จแล้วเราก็มาไหว้บรรพบุรุษเราใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็จะรอในช่วง ซาจับแม้นะครับก็คือวันที่ 9 ช่วงเย็นๆนะครับก็คือหลังจากที่เราไหว้ท่านเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านแล้วไหว้บรรพบุรุษที่บ้านแล้วใช่ไหมครับเราก็จะจัดเตรียมของนะฮะของไหว้นะครับเตรียมอีนะครับเหมือนกับสาคูแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเตรียมน้ำชาต้มน้ำชานะครับผลไม้นะครับเตรียมของต่างๆนะครับที่จะมาไหว้ขอพร ไฉ่ซิงเอียกงนะครับหรือว่าท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับไฉ่ซิงเอียกงนะครับเราก็ ทุกๆทีทุกๆปีคุณพ่อก็จะถามท่านผู้รู้นะครับหรือว่าเราจะไปซื้อชุดไหว้จากแถวเยาวราชนะครับหรือว่ามีญาติผู้ใหญ่ซื้อมานะครับคุณลุงอีอะไรต่างๆนะครับช่วยซื้อมาให้นะฮะในนั้นก็จะมีเทียบนะฮะที่เป็นกระดาษบอกว่าเราจะไหว้ กี่โมงไหว้ทิศไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้ผมก็กับคุณแม่คุยกันบอกว่าเราเอาฤกษ์สะดวกแล้วกันนะฮะเราก็ถ้าเราไม่รู้ฤกษ์เลยใช่ไหมครับเราก็ใช้เป็นฤกษ์แรกดีกว่าก็คือเถ่าไก่ซี้นะครับก็ฤกษ์แรกก็เริ่มตั้งแต่ 23.00 น.ถึง 00.59 น.นะครับของเช้าชิวอิกก็คือวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ใช่ไหมครับก็ผมก็เลยใช้ฤกษ์แรกเป็นเถ่าไก่ซี้ เสร็จแล้วผมก็ลองมาเช็คข้อมูลใน Google ดูนะครับว่าอากูดูนะครับว่าเราจะไหว้ทิศไหนนะครับก็มีท่านผู้รู้ช่วยแนะนำว่าให้เราตั้งโต๊ะหันไปทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็ผมก็เลยนึกว่าเดี๋ยวผมบันทึกเทปเสร็จใช่ไหมครับตัดต่อเรียบร้อยแปลงเป็น MP3 นะครับเพราะเดี๋ยวช่วงท้ายจะมีเพื่อนตุ้มเข้ามาช่วยรายงานของสถานการณ์ข่าวที่เพื่อนตุ้มได้ไปทำข่าวมาแล้วก็มารวมกันแล้วก็มาแปลงเป็น MP3 แล้วก็ส่งให้ท่านพี่ประหยัดนะครับในทางอีเมลนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้ช่วยเปิด เทปนะครับที่ on air สดในช่วงบ่าย 2ถึงบ่าย 3ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ต้องกราบขอประทานโทษและขอประทานอภัยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วผมก็ชอบแบบจัดสดนะฮะแต่ว่าพอดีคุณแม่บอกว่าพอดีปีนี้ตรงกับตรุษจีนพอดีนะครับที่อาจจะมีญาติๆมาไปเจียนะฮะก็เหมือนกับมาเยี่ยมนะฮะเอาส้มมาเปลี่ยนนะฮะปกติสมัยก่อนเด็กๆก็จะเป็นหน้าที่ผมนะฮะที่หลังจากที่เราไหว้วันไหว้ใช่ไหมครับซาจับใช่ไหมครับแล้วก็เข้าคิวอีกใช่ไหมครับแล้วเราก็ ในซาจับแม้แล้วก็จะมาถึงเช้า ชิวอีกเนี่ยเราก็จะต้องดูนะฮะบางปีก็ไหว้ เถ่าไก่ซี้เลยนะครับบางปีก็อาจจะไหว้ตีสองตีสามหรือว่าบางปีจะไหว้เช้าเลยก็มีนะครับก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับแล้วแต่ครูบาอาจารย์สอนให้ไหว้ฤกษ์ไหนฤกษ์ไหนฤกษ์ไหนใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็พอชิวอีกเช้าใช่ไหมฮะเราก็ เราจะต้องทานเจนะครับเราก็นำของที่เรากราบขอพรไฉ่ซิงเอียกงนะฮะแล้วก็จะมีวุ้นเส้น มีเห็ดหูหนูดำนะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งพอดีผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะฮะเราก็จะไหว้หลายๆอย่างผลไม้แล้วคุณแม่ก็จะมาผัดอาหารเป็นแบบเจนะครับแล้วก็ กินข้าวกันตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะฮะก็คือทานเจหนึ่งมื้อนะครับเราก็แล้วเสร็จแล้วเราก็จะไปเดินทางเดินสายแล้วตอนนี้เราก็จะถือส้มนะฮะ <laughs> เราสมัยก่อนคุณแม่ก็จะใช้เป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วก็เอาส้มเรียงไว้4ลูกแล้วก็ผูกให้เราหิ้วได้เหมือนกับตะกร้านะฮะแต่ว่าเป็นผ้าเช็ดหน้าแล้วเราก็จะไปเจียท่าน คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับแต่คุณยายผมเสียก่อนนะครับ ฮะคุณยายผมเสียก่อนก็จะมาไปเจียคุณปู่คุณย่า ที่บ้าน อาเจกนะครับแล้วก็คุณตานะครับที่บ้านคุณตาที่ตลาดสมเด็จใช่ไหมฮะเสร็จแล้วก็จะไปบ้านญาติผู้ใหญ่นะฮะคุณปู่คนที่สองนะฮะเสร็จแล้วเราก็จะไปทานข้าวกันนะฮะผมก็ดีใจเพราะว่าเวลาเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนเนี่ย เราอย่างน้อยๆเนี่ยนะเราจะได้อั่งเปาละ เราได้อั่งเปาแน่นอน นะฮะเราก็ดีใจแล้วเราก็ต้องเตรียมคำพูดไว้เลยนะซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวกไช้นะฮะเพราะว่าในช่วงย้อนกลับไปผมอายุสัก10กว่าขวบนะฮะตอนนี้50ใช่ไหมฮะย้อนกลับไปสัก30ปีก่อนตอนนู้นนะฮะถ้าย้อนกลับไปคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาเนี่ยก็ประมาณอายุ40ต้นๆกันใช่ไหมครับ เวลาเราเจอญาติผู้ใหญ่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาอาเจกอาแปะอาอึ้มอาซิมอะไรต่างๆเราก็จะ อวยขออนุญาตพูดว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวกไช้นะครับเพราะท่านยังทำธุรกิจอยู่นะครับพอมาถึงยุค70กว่า60กว่าบางทีท่านก็อาจจะ ค่อยๆเฟดออกมาให้ลูกๆท่านมาบริหารแทนใช่ไหมฮะตอนนี้เราก็พอเจอสมัยก่อนเราก็จะต้องใช้คำว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวกไช้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นคุณปู่คุณย่า คุณตา คุณปู่คนที่สองและย่าผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นซินเจียอยู่อีซินนี้เกี่ยงคังก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนะครับนานๆนะครับแต่แล้วตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนสถานะแล้วจากที่พอเราเด็กขึ้นมาตอนนี้จะ50จริงๆผมก็ควรจะต้องมีครอบครัวมีลูกแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องให้เป็นหน้าที่ลูกๆไปอวยพรนะฮะก็เราก็ไปกับลูกแล้วก็ไปอวยพรท่านผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่แทนใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็ถ้าเจอคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา นะฮะอาเจกอาแปะนะครับมาอื้อมาซิมเราก็อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วว่าซินเจียอยู่อีซินนี้เก่งคังนะครับเพราะท่านมีอายุมากขึ้นนะครับเราก็จะเปลี่ยนจากฮวกใช้เป็นเกี่ยงคังก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเพราะว่าสุขภาพนี่สำคัญนะครับพอเรามีอายุขึ้นมาเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราเคยคุยกันไว้2อย่างที่จำเป็นสำหรับพอเราเริ่มมีอายุขึ้นมา1คือ ขอให้สุขภาพแข็งแรงใช่ไหมครับ2ต้องมี pocket money ต้องมีเงินเก็บเยอะๆนะครับเพราะว่าเวลาป่วยไข้ขึ้นมาแม้ว่าเราจะใช้สิทธิ์บัตรทองเราจะใช้สิทธิ์ต่างๆใช่ไหมครับมีประกันมีอะไรต่างๆแต่เราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าใช้จ่ายในการซื้อหยูกยาเพิ่มเติมค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเราไม่มีเงินเก็บไม่มี pocket money ไม่มีเงินฝากธนาคารไว้ บางทีมันก็ลำบากนะครับเหมือนกับผมเนี่ยฮะตอนนี้ผมขยับ อะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าผมมีหนี้เต็มไปหมดเลยแล้วผมไม่มีรายรับ เพราะผมก็ไม่คิดว่าผมจะแย่ขนาดนี้ในช่วง4ปีที่ผ่านมาเพราะว่าโฆษณาผมหายหมดเลยครับตอนนี้ก็เหลือธนาคารออมสิน บริษัทเดียวนะครับซึ่งผมก็พยายามใช้ความสามารถเท่าที่ผมมีแต่ผมก็ยังไม่สามารถเจาะขยายเพิ่มเติมได้แล้วก็ได้รับความเมตตากรุณาจาก Exim Bank ด้วยนะครับที่ช่วยให้การสนับสนุนแบบเป็นงบวันเกิดนะครับปีนึงก็จะได้ประมาณ1ครั้งนะครับก็มาช่วยในรายการและที่สำคัญที่สุดก็ต้องกราบขอบคุณท่านพี่วิท่านพี่รัฐทางสมาร์ทบอมนะครับที่ให้ความเมตตากรุณากับผมนะครับให้โอกาสผมได้มาร่วมจัดรายการที่คลื่น 90.5 นะครับกับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาส์นะครับรายการที่โด่งดังที่สุดรายการหนึ่งของทางคลื่นหน้าปัดวิทยุ FM 90.5 เลยนะครับแล้วก็ได้พี่ประหยัดพี่เช็คพี่เด่นช่วยควบคุมรายการนะครับรายการจะดังไม่ได้เลยนะครับถ้าพี่ประหยัดของผมพี่เช็คพี่เด่นลืมเปิดเสียง control ให้นะครับแต่ตอนนี้ก็ดังนะฮะเพราะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมก็สามารถรับฟังได้ผมก็รับฟังได้ขอประทานโทษนะครับก็อยากจะสร้างสีสันให้กับรายการนะครับ ก็เลยย้อนกลับมานิดนึงว่าเราก็เลยต้องเปลี่ยนสถานะแล้วนะฮะ แล้วก็สมัยก่อนผมก็จะต้องเดินสายกับคุณพ่อคุณแม่แล้วผมก็จะมีหน้าที่เอาส้มนะฮะแล้วก็มาอวยพรท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมครับแล้วเราก็จะได้รับอั่งเปาเราจะเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยนะฮะพอเราเก็บอั่งเปาเสร็จเราก็จะฝากคุณพ่อคุณแม่ให้ช่วยดูแลเงินให้เราบางทีเราอยากได้อะไรก็ค่อยมาขอจากคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ก็จะไปเปิดบัญชีให้อย่างผมเด็กๆเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะไปเปิดบัญชีธนาคารออมสินให้ใช่ไหมครับอยู่แถวตลาดท่าดินแดงนะครับเสร็จแล้วบางทีก็ซื้อฉลากออมสินให้นะครับบางทีได้เงินตะเอียมาบางทีได้ก้อนหนึ่งมาคุณพ่อก็คุณแม่ก็จะเพิ่มให้ก็เป็นเงินออมเก็บเข้าซื้อฉลากออมสินใช่ไหมพอครบกำหนดบางทีไปขึ้นเงินโอ้มีถูกรางวัลนิดหน่อยก็จะซื้อเพิ่มให้ก็เหมือนกับสร้างนิสัยการออมให้กับเราตั้งแต่เด็กๆจนสูงโตขึ้นมาใช่ไหมครับเสร็จแล้วตอนนี้ผม มาถึงยุคนี้แล้วก็ต้องเปลี่ยนสถานะแล้วนะฮะกลายเป็นตอนนี้ผมก็ไปรับอั่งเปาไม่ได้แล้วเพราะว่าพอผมทำงานแล้วผมก็เหมือนกับตามประเพณีของจีนเราใช่ไหมครับพอเราเริ่มทำงานแล้วเราก็ จะไม่ได้รับอั่งเปาแล้วใช่ไหมครับเราก็จะต้องเป็นผู้ให้อั่งเปาแทนใช่ไหมฮะแต่ว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปีเนี่ยผมคิดว่าน้องๆผมหลานๆลูกๆน้องๆผมก็อาจจะโตขึ้นมาอาจจะมาไปเจียผมก็มาเยี่ยมผมอาจจะต้องเอาอั่งเปามาให้ผมก็ได้นะครับเพราะในฐานะที่ผมเป็น พี่ชายคนโตของทั้งสองบ้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านทางคุณพ่อบ้านทางคุณแม่ผมเป็นตัวเฮียนะครับก็เป็นเหมือนกับพี่ชายคนโตทางฝั่งของ ลูกหลานทางคุณพ่อลูกหลานทางคุณแม่นะครับแล้วก็น้องๆก็อาจจะมีลูกๆหลานๆกันนะฮะก็อาจจะเป็นคนมาให้อั่งเปาผมก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็มาอวยพรให้คุณแม่ผมมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงก็ซินนี้เก่งคังนะครับแล้วก็อาจจะอวยพรให้ผมจอเซงลี่หอฮอก็ซินนี้พวกชัยนะฮะผมก็ต่างตังต่างตังก็ขอให้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับตามที่ผมเห็นคุณพ่อคุณแม่บอกบางทีเรามีคนมาอวยพรเราก็อย่าบอกต่างตังต่างตังนะครับหรือว่า เฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เหมือนกับเป็นคำอวยพร ซึ่งกันและกันนะฮะเราก็จะรับในช่วงตรุษจีนนะฮะแล้วเราก็อาจจะได้เงินอั่งเปามาให้เงินอั่งเปานะครับเราก็จะต้องเตรียมเงินไว้ใส่ซองสมัยก่อนคุณพ่อก็จะคุณแม่ก็จะบอกว่า อาป้าช่วยเตรียมเงินให้หน่อยนะเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใส่ซองคุณพ่อก็จะจัดเตรียมเงินก็คือให้พี่ที่ดอกเบี้ยช่วยไปแลกแบงค์ให้ใช่ไหมก็อาจจะแบงค์10แบงค์20สมัยก่อนนะครับแบงค์100แบงค์500นะครับแล้วก็มาเตรียมใส่ซองสีชมพูไว้แล้วก็จะให้กับ คุณปู่คุณย่าคุณตานะครับแล้วก็ให้ พี่ๆน้องๆของคุณพ่อคุณแม่กันใช่ไหมครับแล้วก็ให้หลานๆผมก็จะได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะให้ผมด้วยนะฮะเหมือนกับเป็นเคสนิดหน่อยนะฮะก็เหมือนกับให้เราร่ำรวยร่ำรวยคุณพ่อคุณแม่ก็จะใส่ซองให้ผมนะฮะเหมือนกับเป็นธรรมเนียมนะฮะให้เอา อวยพรให้ลูกไปเฮงๆมีครอบครัวมีเงินมีทองไม่ขาดสนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะรับมาต่างตังต่างตังขอให้คุณพ่อคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะฮะเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆเก็บเงินมาเข้าบัญชีบ้างใช้จ่ายบ้างแล้วก็ไปทานกันหลังจากที่ วันชิวอีกใช่ไหมครับเราก็จะเดินสายไปเยี่ยมญาติใช่ไหมครับ เสร็จแล้วก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ไปรับประทานอาหารร่วมกันใช่ไหมฮะแต่วันนั้นอาจจะคนเยอะหน่อยถ้าเราไม่ได้จองไว้ก็อาจจะต้องหาร้านที่อาจจะคนน้อยนิดนึงนะฮะแล้วเราก็เข้าไปทานกันแต่ก็ได้คุยกันหรือไม่ก็เปลี่ยนวิธีใช่ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะมาทานเป็นบ้านผมบ้านญาติได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นธรรมเนียมที่แบบสมัยก่อนที่เขาเคร่งกันเนี่ย เขาห้ามเลยนะห้ามจับไม้กวาดเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะห้ามทำความสะอาดหรืออะไรเงี้ยเป็นเคสเป็นอะไรต่างๆแล้วต้องพูด แต่สิ่งดีๆนะฮะเขาจะไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีเขากลัวว่าแต่พอเราพูดสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันจะติดไป1ปีนะฮะที่ผมซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมฮะเราก็จะพยายามพูดแต่สิ่งดีๆในวัน ตรุษจีนนะฮะชิวอีกฮะแล้วเราก็อย่าลืมนะฮะว่าเดี๋ยวเราไหว้นะฮะตามที่เราได้คุยกันนะฮะที่อาอีเก๋ท่าน อีเกษณีนะครับที่ท่านเป็นแฟนรายการประจำนะครับท่านก็ช่วยสอนนะฮะอย่างเช่นว่า เราไหว้องค์อากงท่านเทพเจ้าชัยสิงเอียกงนะครับหรือว่าท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับเราก็ตั้งโต๊ะไหว้ ให้ธูปหมดไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็เชิญเทียนแดงนะครับชูขึ้นมาแล้วก็เชิญเข้าบ้านเชิญอากงเข้าบ้านนะครับชัยสิงเอียกงเข้าบ้านแล้วก็ออกมาเชิญกระถางธูปเข้าบ้านใช่ไหมครับแล้วก็ท่านก็เตรียมเต้านะฮะเต้าที่เวลาไหว้นะฮะเราไปที่ร้านขายกระดาษเงินกระดาษทองจะเห็นเต้าจีนนะฮะที่เป็นกระดาษที่เป็นรูปเต้านะฮะเราก็ดึงไส้กลางออกใช่ไหมครับแล้วก็มาโกย ที่ธูปนะฮะแล้วก็บอกโกยเงินโกยทองเข้าบ้านนะครับแล้วก็เข้ามาตั้งที่ภายในบ้านนะฮะเราอาจจะจัดเตรียม โต๊ะไว้ใช่ไหมครับที่เชิญกระถางธูปเข้ามาเชิญธูปแดงเข้ามาแล้วก็นำเต้าเข้ามาแล้วก็เชิญอากงเข้าบ้านขอให้ร่ำรวยร่ำรวยใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็ ออกมาก่อนที่เราจะออกมาเผาใช่ไหมเราก็ดับเทียนพอดับเทียนเทียนแดงคู่เสร็จฮะเราก็เดินออกมาเผากระดาษเงินกระดาษทองที่เรากราบขอพรองค์ชัยสิงเอียกงนะครับท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภเสร็จแล้วเราเผากระดาษอะไรเรียบร้อยเราก็ปิดบ้านใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็มาเชิญเต้าที่เราไหว้ที่เราโกยเงินโกยทองเข้ามาเราก็มากราบขอพรที่หน้าตีจวยกงตีจวยม่านนะครับท่านเจ้าที่นะครับแล้วก็ตั้งไว้3วันนะครับแล้วก็ค่อยเผานะครับก็ขอให้ตีจวยกงตีจวยมาปอห่อด้วยนะครับองค์อากงท่านเทพเจ้าแห่งโชคลาภปอห่อคุ้มครองขอให้คนในบ้านร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีเงินมีทองนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับเราก็ขอจริงๆแล้วตอนนี้เวลาเราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีอยู่ไม่กี่อย่างที่เราขอ1ขอให้คุณพ่อคุณแม่แข็งแรง2ขอให้เราร่ำรวยร่ำรวยหาเงินมีช่องทางเปิดทิศเปิดทางเปิดขุมทรัพย์ให้เรา3ขอให้เรามีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ไหมครับ4ขอให้เรามีเงินคล่องตัวนะฮะทำอะไรก็ขอให้คล่องตัวมีกัลยาณมิตรที่ดีไปไหนมีคนหลงมีคนรักนะครับมีกุ้ยนังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับค้ำจุนนะครับอย่างเนี้ยฮะ เวลาเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไหว้ชัยสิงห์เอียกงนะครับเราจะต้องมี กุยหนังจีนนะฮะเป็นกระดาษเงินกระดาษทองที่แบบกุยหนังนะครับขอให้ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีฮวงแซจีอาจจะมี กระดาษเงินกระดาษทองนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือกุยหนังจีนะครับกุยหนังนะกุยหนังถ้าออกเสียงผิดหรือว่าพูดผิดต้องกราบขอประทานอภัยนะครับเหมือนก็ต้องมีกุ้ยหนังด้วยนะครับก็ขอให้มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะฮะเราก็ไหว้ด้วยนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับบางท่านก็อาจจะส่งม้าขึ้นไปรายงานท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับก็แล้วแต่ประเพณีต้องถามท่านผู้รู้นะครับแต่ของผมก็เอาแบบตอนนี้เลิกสะดวกเลิกง่ายๆนะครับก็คุยกับคุณแม่เพราะว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคุณแม่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงไม่งั้นเราก็จะพาคุณแม่ผมก็จะมีหน้าที่ขับรถไปเพราะแถวเยาวราชจะหาที่จอดรถยากหน่อยผมก็จะพาคุณแม่ไปแถวเยาวราชคุณแม่ก็จะเดินเข้าไปซื้อกระดาษเงินกระดาษทองหรือของที่คุณแม่รู้จักกับร้านคุณน้าที่เขาขายของกระดาษเงินกระดาษทองนะฮะเราก็จะจัดชุดไหว้มีธูปมีอะไรต่างๆมาผมบางทีผมชอบไปซื้อประทัดด้วยนะฮะมาจุดขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเทศกาลต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็ราคาก็อาจจะ ไม่ค่อยแพงมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะมาซื้อแถวตลาดพลูก็ได้นะครับ ก็จะมีอยู่สองที่ที่พาคุณแม่ไปซื้อหนึ่งก็แถวเยาวราชสองก็แถวตลาดพลูใช่ไหมครับ ก็จะไปซื้อกระดาษเงินกระดาษทองและอุปกรณ์ต่างๆที่มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไว้ไหว้สำหรับบรรพบุรุษของครอบครัวด้วยนะครับ ก็จะพาคุณแม่ไป แต่ตอนนี้คุณแม่ก็ไม่แข็งแรงนะฮะเวลาเดินเหินก็อาจจะเหนื่อยไม่เหมือนเดิมนะฮะหรือว่าถ้าให้คุณน้าๆไปช่วยก็มันบางทีเราเร่งๆก็สงสารคุณแม่นะฮะมันความกระฉับกระเฉงไม่เหมือนเดิมนะฮะตั้งแต่ที่ป่วยมาก็เป็นโรคเรื้อรังใช่ไหมฮะมันก็ไม่ขยับกระเฉงแล้วถ้าเกิด พี่ๆตำรวจมาหรือว่าจอดรถ ขาวแดงหรืออะไรต่างๆ เราก็กลัวเดี๋ยวจะมีปัญหาเราก็เลยบอกงั้นเอาง่ายๆแล้วกันสมัยก่อนบางทีผมก็ให้พี่ มอเตอร์ไซค์แถวบ้านนะครับอาแปะแถวบ้านช่วยมารับผมนะครับ ผมก็จะไปร้านที่คุณแม่ซื้อประจำนะครับ ก็นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ไปซื้อแทนคุณแม่ก็มีนะครับ แล้วก็บางทีเราก็จะซื้อทีเยอะๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ทีเป็นหลายๆพันนะครับ เราก็มี budget ของเรา เราก็จะจดๆไปนะฮะว่าเราอยากจะได้อะไรบ้าง เราก็จะซื้อเผื่อมาเลย แล้วก็ใช้ได้หลายๆครั้งใช่ไหมครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้ง่ายนะครับเป็นเซตเป็นอะไรต่างๆ ที่เขาจัดเซตไว้เราก็ซื้อมานะฮะแล้วก็มีคำแนะนำในการสอนไหว้ด้วยนะครับ ก็ช่วยเราได้เยอะเลยใช่ไหมครับ เราก็มากราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วชิวเก้าอย่าลืมนะครับ ทีกงแซนะครับ ท่านเทพท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินวันเกิดด้วยนะครับ ก็กราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินด้วยนะครับ เพราะปกติแล้วที่ผมได้มีโอกาส ได้เรียนให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทราบนะครับ ผิดถูกยังไงกราบได้โปรดให้อภัยผมด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างตอนนี้นะครับ พอหลังจากช่วงตรุษจีนแล้วเนี่ยฮะเราก็จะไปพระเก่งใช่ไหมครับ ก็พระเก่งหรือขอให้พระเก่งให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองเราปออุ่งคุ้มครองเราตลอดทั้งปีใช่ไหมครับ เราก็จะพระเก่งให้คนในบ้านก็คือเจ้าบ้านก็คือบ้านเราอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่เราก็จะพระเก่งบ้านเลขที่นี้ด้วยแล้วคนในบ้านที่เป็นเจ้าบ้านอย่างคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่แล้วเราก็จะปออุ่งทุกๆคนใช่ไหมฮะให้พระเก่งปออุ่งเราด้วยปออุ่งผมปออุ่งคุณแม่แล้วเราก็จะติ๊กนะฮะว่าเราจะทำอะไรบ้างแล้วก็คุณแม่ก็จะมีบางทีก็ขอแบบฟอร์มที่ทางไต่ฮงกงมาก่อนใช่ไหมฮะศาลเจ้าพ่อไต่ฮงกงที่พระพาชัยแล้วก็มาให้คุณพ่อเขียนให้ติ๊กให้ว่าจะเราเขียนชื่อนะฮะติ๊กว่าเราจะทำอะไรบ้างปออุ่งแบบไหนพระเก่งแบบไหนใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็คุณแม่ก็จะเดินเข้าไปยื่นให้เสร็จก็จะได้รับขนมฮะขนมของไหว้จีนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมขนมกลับมาที่บ้านใช่ไหมครับแล้วก็ขอเพราะว่าตรุษจีนเนี่ยเราจะมีทางศาลจะมีจัดเตรียมนี่ด้วยนะครับอีนะครับ ขนมอีนะครับเราก็ขอกลับมาทานเฮงๆด้วยนะครับเสร็จแล้วเราก็มีขนมที่เราทำบุญพระเก่งนะครับเราก็หรือว่าปออุ่งนะฮะท่านก็จะให้ขนมมากี่ชุดกี่ชุดกี่ชุดที่เราทำปออุ่งพระเก่งเสร็จแล้วเราก็นำขนมเนี่ยนะฮะมากราบขอพร ตีจวยกงตีจวยมากก็ได้นะครับแต่ว่าคุณแม่ผมก็จะเก็บขนมไว้ก่อนแล้วก็วันชิวเก้านะครับปีนี้น่าจะตรงกับวันที่18 กุมภาพันธ์ 2567 ใช่ไหมครับ ก็จะมากราบขอพรท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินทีกงแซนะครับ แล้วก็จะนำขนมที่ได้มาจากการพระเก่งเนี่ยมากราบขอพร ท่านพ่อท่านแม่ฟ้าดินด้วยนะครับ เราก็จะจัดเตรียมเหมือนกันนะครับ มีกระถางธูปมีธูปแดง มีเทียนแดงนะครับ แล้วก็ธูปใช่ไหมครับ น้ำชา แล้วก็ของเซ่นไหว้นะฮะสิ่ง ส้มอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีกระดาษเงินกระดาษทองใช่ไหมครับ แล้วก็ขนมที่เราได้พระเก่งมานะครับ จากทางศาล ไต่ฮงกงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปพระเก่งกับ บ้านคนรู้จักนะครับ ที่ท่านมีองค์ประทับของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราก็จะให้ท่านช่วยเช็คดวงชะตาให้ว่าเจ้าเราก็จะพระเก่งก็คือคุ้มครองที่บ้านแล้ว เจ้าบ้านเสร็จแล้วเราก็ให้ไล่แต่ละคนนะฮะว่า พระเก่งให้คุณพ่อคุณแม่ ผมให้เช็คดวงชะตาว่าต้อง ตกเคราะห์ไหมถ้าตกเคราะห์ก็ให้ช่วยพระ ปออุ่งคุ้มครองใช่ไหมครับเราก็จะท่านก็จะคำนวณช่วยเช็คดวงชะตาให้ตรงนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเรา ก็สบายใจนะฮะแต่เราก็จะไม่ใช้ชีวิตแบบประมาทนะครับ เพราะว่าถ้ายิ่ง เรารู้สึกว่าเราดวงไม่ดีดวงตก เราก็จะต้องระมัดระวังมากขึ้นใช่ไหมครับเพราะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ หรือเรื่องที่เราคาดไม่ถึงเข็มขัดสั้นมันก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราก็เลยใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทดีกว่าใช่ไหมครับ หลังจากถ้าท่านผู้รู้ท่านช่วยเตือนเรามานะฮะแล้วก็สอนเราไปไหว้เติมน้ำมันตะเกียงหรืออะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วง ท้ายกับเพื่อนตุ้มนะครับ พักสักครู่ครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมป๋าวุฒินะครับธีรพงศ์นะครับ รวมทั้งมิสเตอร์เฮานะครับและทีมข่าวมืออาชีพนะครับ ออกอากาศสดนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ ทางมิติข่าว 90.5 ครับสมาร์ทเรดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
พบกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมงขอขอบพระคุณนะคะ
จริงๆแล้วผมก็ชอบจัดแบบจัดสดนะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็เลยขออนุญาตมาเป็นเทปล่วงหน้า 1 วันนะครับ แต่ว่ารายละเอียดครบครันนะครับ มีประเด็นที่น่าสนใจมากมายตลอด 1 ชั่วโมงเต็มนะครับ กับมิสเตอร์เฮานะครับ วีรพงษ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับ ป่าวุฒิธีรพงศ์นะครับ และเพื่อนตุ้มนะครับ คุณนรดานะครับ กับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ รายการที่โด่งดังที่สุดรายการหนึ่งของทางสมาร์ทบอมนะครับ หรือคลื่นข่าวมหาชนนะครับ Smart Radio นะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจากทุกๆช่องทางเลยนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ รายการจะโด่งดังไม่ได้เลยนะครับ ถ้าพี่ประหยัดลืมเปิดเสียง control ให้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณานะครับ แล้วก็ท่านผู้สนับสนุนรายการนะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ต้องกราบขอบคุณมากนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ขอบคุณท่านพี่วิท่านพี่รัฐทางสมาร์ทบอมด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสมิสเตอร์เฮาได้มาร่วมจัดรายการทางคลื่น 90.5 นะครับ Smart Radio นะครับคลื่นข่าวมหาชนนะครับ ผมก็จะพยายามอย่างสุดความสามารถนะครับ เพราะว่าเราก็ฝ่าฟันกับ นาวาของมิสเตอร์เฮากับคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮาทางคลื่น 90.5 นะครับ ก็จะครบ 14 ปีเต็มแล้วนะครับ ก็จะก้าวเข้าสู่ปีที่ 15 ในเร็วๆวันนี้นะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่พละกำลังและความสามารถของผมพอจะมีนะครับ กับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ฝากไว้ในอ้อมใจของท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมก็ กำลังลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ได้รับการสนับสนุนจากทางธนาคารออมสินนะครับ ก็ประมาณจนถึงมิถุนาใช่ไหมครับ แล้วผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าจะได้รับการต่อสัญญา อีก ครึ่งปีหลังนะครับ แล้วก็มาลุ้นกันต่อไปในปีต่อๆไปนะครับ แล้วผมก็กำลังลุ้นถึงบริษัทมากมายนะครับ ที่ให้ความเมตตากรุณากับรายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะครับ ผมก็พยายามสุดความสามารถจริงๆนะครับ เพราะว่าความพยายามเป็นเรื่องของผมนะครับ แต่ความสำเร็จต้องอยู่ที่ท่านผู้สนับสนุนด้วย แล้วก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ที่เมตตานะครับ แล้วก็เห็นว่ารายการน่าสนใจนะครับ อยากจะสนับสนุนรายการนะครับ ผมก็ ด้วยความยินดีและกราบขอบพระคุณไว้ล่วงหน้ามาณที่นี้นะครับ เวลาในวันนี้หมดแล้วนะครับ ผมและป่าวุฒิต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะครับกราบสวัสดีครับผม